สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอ่า ช่องฟังก์ชั่นอินดี้นะครับผมวันนี้ วันนี้มาทำงานนะครับผม อ่าที่นี่นะครับ เป็น ยู อาร์ แคมป์ปิ้ง นะครับที่อำเภอสิรินธรนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาพามาดูบรรยากาศที่ ยู อาร์ แคมป์ปิ้ง ครับที่อำเภอสิรินธรนะครับอยู่ อ่า ตำบลคำเขื่อนแก้วนะครับอำเภอสิรินธรนะครับอยู่สี่แยกไฟแดงนะครับผม <laughs> พักเที่ยงก็เลย อ่าสวัสดิ์ครับพามาทานข้าวครับก็เลยแวะมาเอาบรรยากาศมาให้ เอฟ ซี นะครับเอาให้ เพื่อนๆครับได้ชมครับว่า อำเภอสิรินธรมีสถานที่ท่องเที่ยว อ่า หลายที่และก็สวยงามนะครับผมไม่แพ้อ่าที่ใดนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามี เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าบรรยากาศนะครับเป็นไงบ้างครับโอเคครับ ครับผมนี่ นี่เป็นร้านกาแฟนะครับผม ร้านกาแฟเล็กๆครับ นี่ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับแวะเข้ามาชมนะครับ แล้วก็สั่งอาหาร สั่งกับข้าวแล้วก็ เครื่องดื่มนะครับผม เดี๋ยวมาดูบรรยากาศ ริมเขื่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น แพล่องนะครับผม นี่ครับ แพล่องนะครับผม ก็จะล่องบริเวณในเขื่อนนะครับบนเขื่อนนะครับผม ก็จะมีแพบนเขื่อนไอแพ แพบนเขื่อนแล้วก็แพใต้เขื่อนนะครับผม นี่ก็เป็นแคนี่ก็เป็นแพบนเขื่อนนะครับ <laughs> อ่าครับผมนี่ครับบรรยากาศสวยครับบรรยากาศดีด้วยครับช่วงพักพักเที่ยงครับผม ถ้าช่วงเย็นจะสวยกว่านี้ครับก็จะมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามาตั้งแคมป์นะครับ ตั้งแคมป์แล้วก็มาพักที่ ยู อาร์ แคมป์ปิ้ง ครับผม เนี่ยครับ บ้านพักบนต้นไม้ก็มีนะครับ อ่า เป็นเต็นท์นะครับผม อันนี้ไม่มั่นใจว่าเต็นท์ที่เขา ที่ที่นักท่องเที่ยวมากางหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ นะครับ มีที่พักให้พร้อมนะครับแล้วก็มีจุดกางเต็นท์ ให้นักท่องเที่ยวนะครับมาสามารถมากางเต็นท์ได้ด้วยครับ นะครับ นี่ครับ มีจุดถ่ายรูปชมวิวนะครับ น้ำ สวยงามนะครับผม นะครับ ข้างบนก็จะเป็นห้องพักนะครับท่านใดที่อยากพาครอบครัวหรือพาแฟนนะครับ มาเที่ยวนะครับ ต้องที่ ยู อาร์ แคมป์ปิ้ง นะครับผม เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับแต่ผมมารีวิวอ่าบรรยากาศ อ่า บรรยากาศใน ไม่ใช่สิบรรยากาศอำเภอ สิรินธรครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายนะครับเยอะแยะ เนี่ยครับ อันนี้น่าจะเป็นพี่ๆช่างเขากำลัง ทำ น่าจะเป็นห้องพักหรือว่าจุดชมวิวนี่นะครับ นี่ครับ นี่ช่าง บรรยากาศดีครับผม ท่านใดที่ อยากมาเที่ยวนะครับก็ หรือว่า ไม่รู้จักสถานที่ ก็คอมเมนต์ มาทางช่องได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะส่งอ่า ส่งลิงก์ส่งอ่า Google Map นะครับสถานที่ท่องเที่ยวจุดชมวิว อ่าให้เลยครับผมหรือว่าคอมเมนต์มาทางช่อง หรือว่าคอมเมนต์มาทางช่อง <laughs> พูดผิดพูดถูกนะผมวันนี้ <laughs> ไม่รู้เป็นยังไง ก็ เนี่ยครับ สวยงามนะครับผม ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับชอบนะครับ ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ทางช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยนะครับผม เนี่ยครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะ พามาดู พามาดูอ่า ที่พักนะครับ นี่ครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ถ้าช่วงช่วงเย็นน่าจะบรรยากาศดีมาก ครับ เขาก็จะบอกป้าย นี่ครับ มีป้ายติดงดใช้เสียงหลังสี่ทุ่มนะครับชัดเจนนะครับผม นี่ สวยงามนะครับผมบ้านต้นไม้ นี่ แต่ที่พักผมไม่มั่นใจนะว่า ราคาเท่าไหร่ อันนี้ต้องมาถามเองครับ เพราะว่าจะไม่เคยมาเข้ามาพักแต่เข้ามากินข้าวแวะกินข้าวแวะทานข้าวแวะดื่มกาแฟ ที่นี่ครับยูอาร์แคมปิ้งครับ โอเคครับผม ถ้าพี่ท่านใดนะครับชอบนะครับฝากไปกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ช่องฟังก์ชั่นอินดี้ด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมไปกินกาแฟก่อนขอบคุณครับ